ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
มาครับมาสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับผม
ที่นี้ ดีที่เกมจะสุดยอดเมื่อมีคุณอยู่
ก็มี stun กับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
heal นะเอา stun มาก่อนเลย
นอนเกมจะสุดยอดเมื่อมีคุณอยู่
วันนี้เราลองกับ heal เล่น
ยังไม่ได้นอน
วันนี้เราเล่น ผมจะพาทุกท่านเล่น Helen ผมก็เพิ่งกลับมาเล่นได้สามสี่ห้าสี่ห้าวันเนี่ยครับไม่ถึงอาทิตย์
รอด้วย ไปคนเดียวเดี๋ยวจะบาดเจ็บเอานะ
ก็ พี่ชายก็ชวนกลับมาเล่นนะครับ วันนี้ ก็ ก็ก็พอดีกดไปโดนตัวนี้เขาให้ก็เลยรู้สึกเฮ้ย
ไปเลย
เฮ้ยมันสนุกดีครับมันสนุกดี เฮ้ยมาทำอะไรเนี่ย
ไปเลย ไปเลย
ไปแล้วเร็วเพื่อน โอ้ ไอ้อย่างมันวะ มันเอาบัฟฟ้าไปแล้วว่ะ อืมไม่มานะ เอากูตายกูตาย
ให้แบบสวย
ยิงให้แบบสวยๆมันบอกว่างั้นนะเพื่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
วายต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 ายแน่ตายแน่ตายแน่
An enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
ตายแน่กูตายแน่
An enemy has been defeated.
แล้วมันเอาบัฟฟ้าเพื่อนไปแล้วเพื่อนทำไงเนี่ย
วาเนรา เออซาลินตูรา
เออไปไม่มีบัฟฟ้าเลย
เอ๊ะมันสวดว่ายังไงนะ
ปวดหัวแทน
ไปเลย
เอา ปิดไมค์อยู่เหรอได้ยินไหมอ่ะ เกี้มาเอาบัฟฟ้าเธอไปแล้วอ่ะ
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have appeared.
ไหนมีอะไรไหนซื้อ ซื้อนี้ด้วย
วาเนรา
นี่คือสิ่งสำคัญ
เออซาลินตูรา เอ๊ะมันสวดว่ายังไงนะ
ที่เรายังอยู่ด้วยกันโอ้ยยิงกูใหญ่เลย ยิงกูใหญ่เลยเอ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
An ally has been defeated.
เฮ้ย ยิงใหญ่เลยอ่ะดูดิ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้น่าเกลียดมากเลย
An enemy has been defeated.
อยู่ตรงนั้นเลย
An ally has been defeated.
โอ้ย
ถอย
แม่งอึด
ไม่ต้องห่วงข้า
ตัวแท้งมันอืดแล้วทีนี้เข้าไปก็ตาย
ได้เลย
ต้องเคลียร์คิวอยู่ไกลรอตอนหลังในเกมสักพัก สองสามทีว่าวอลไฮก็เล่นมันตายได้เหมือนกัน ฉะนั้นตอนนี้ปล่อยมันห้าวไปก่อน ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียส ใจเย็นใจเย็น
แทนแทน
ปล่อยมันห้าวไปก่อน
ความรักจะเยียวยาทุกสิ่ง
เราเล่นคลิปเล่นคลิปแล้วเอาเอามันตันมันตัน
ฮิว
นี่แน่นี่แน่คิวให้แบบสวยๆ
สวย
เนี่ยถ้าสองเราจะสตันมันประมาณเอ้ยมาหลังแล้วเร็วเข้าไป
รวมกันเราอยู่
กลับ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 เฮ้ยโอ้โห ไม่เอาแน่ว่ะ
An ally has been defeated.
โอ้เอาไม่อยู่จริงๆขอโทษด้วยเพื่อน ยังมาสามลุมถึงเราขนาดนี้
ถอย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ใจเย็นนะ เราไฮเดี๋ยวนายต้องเกิดแน่นอนถ้านายไม่เกิดเราก็แย่กันนะแต่นายไม่ต้องซีเรียสใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงไปไป
วาเลรา เออซาลินตูราเอ๊ะมันสวดว่ายังไงนะ
ไปไปไป
Your team has destroyed a tower.
ลุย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 
An enemy has been defeated.
อ่าแม่งไปเล่นบัฟฟ้าอีกแล้ว
Double kill.
หมอคอง
ชีวิตเป็นสิ่งพิเศษ
หมดแล้วหมอคองกูไม่มีอะไรเหลือ
แต่การได้รักษาชีวิตนั้นพิเศษยิ่งกว่า
มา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 
วาเลราเออซาลินตูรา
นั่นไง ว่าแล้วหายจริงๆด้วย
เอ๊ะมันสวดว่ายังไงนะ
เอาให้หมดเลยละกัน ปล่อยมันได้ใจไปก่อน ปล่อยมันใจใจมันรอเดี๋ยวหลบหลบหลบก่อนหลบก่อน
เธอมักจะปัดเป่าความชั่วร้ายให้เราเสมอ
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
รอเออเออเออซุ่มรอซุ่มรอ เฮ้ยโอ้โหไม่กระตุกตอนนี้วะ โอ้โห หิวให้แบบสวยๆเอ้ยระวังเว้ย โอ้ยเล่นกันอย่างนี้
An ally has been defeated.
โอ้ย
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตายเลยโอ้ย ไอ้เพื่อนต้อง ยังไงเนี่ย
ฮิวให้ แบบสวย
Your tower has been destroyed.
แรงกดดันไปซะ
Onslaught.
ทนแรงกดดันไหวไหมยอนเอ้ยวาอันวาไฮ
ความรักจะเยียวยาทุกสิ่ง
Shut down.
โจมตี
ให้มันเล่นบัฟฟ้าอยู่แล้วมั้ง
โจมตี
นี่ไง
เธอมักจะปัดเป่าความชั่วร้ายให้เราเสมอ
วะ
An ally has been defeated.
ไง มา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 ให้มา อย่ายุ่งเขา มามา
Shut down.
เอาบัฟฟ้านี่แหละ
ขอโทษด้วย
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็มาเอา เราเอาก่อนเลย
แทนแทนความรักจะเยียวยาทุกสิ่ง
เอาเลย เตรียมกลางนะ เตรียมกลางนะ ไปไปไป ไปอย่าไปเข้างั้นดิ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอา เอาแม่งเลย เอาแม่งเลย
An enemy has been defeated.
ยอดยอดว่าไงเยี่ยมเยี่ยมเออเออนั่นแหละนั่นแหละ แถวเนี้ยแถวเนี้ย
Your tower has been destroyed.
มึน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 เอาเอาเอา
An ally has been defeated.
เอาเอาเอา ว้า
Ultimate.
เยี่ยมเยี่ยมสวยสวยวอไฮสวยกลับก่อนเร็วเดี๋ยวว่าวูคองมันจะมาหลังแล้วไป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  ไอ้วูคองโดนยื้ออยู่ข้างล่าง ไอ้อยู่ไอ้อยู่
Your team has destroyed a tower.
ตัวป่ามันกำลังจะมา เตรียมตัวเก็บท่าสองสตันเอา
An enemy has been defeated.
ไว้ ใส่มันเอาบัฟแดงมันเอาบัฟแดงมันตัดขาบัฟแดงตัดขามัน ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วกลับเร็ว
Dragon and Slayer have evolved.
เยี่ยม เยี่ยมสวย มันเครียดแค้นในจิตเครียดแค้นในใจนะมารับแล้ว เอาเอา
เธอมักจะปัดเป่าความชั่วร้ายให้เราเสมอ
เอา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  อยากได้อยากได้ อยากได้
An ally has been defeated.
ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องรอ
Enemy
ไปเลยไม่ต้องรอ ยาวๆไป วูคอง นาย ตัวตึงขอนแก่น ป่าต้องจัดต้องจัดแล้วเนี่ย
ช่วยดู
โอเค
Shut down.
เข้าใจ วอไฮ ตายเลย คือไงวะเนี่ยมันเอาไปแล้วเหรอวะ
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยวูคองมึงนี่ตัวความหวังหมู่บ้านนะ มึงอย่าออกนะ
อนาสไว้ให้ดี
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ไม่ต้องห่วง
Your tower has been destroyed.
โอ้ กูต้องมานั่งหยอดเทียปิ้งเทียปิ้ง เออเออหูคองมันทำตัวแบบล่อๆอย่างกับโจร
วาเนราเออซาลินตูรา
เอาเอา เข้าใจไปรับก่อนไปรับไปรับวูคองก่อน
เอ๊ะมันสวดว่ายังไงนะ
ถ้าไม่รับกูว่าไม่ได้กลับ
อยู่ตรงนั้นเลย รวมกันเราอยู่
An ally has been defeated.
ไม่ได้กลับจริงๆด้วย กูก็ไม่ได้กลับด้วยแล้วกันกลับไปกลับไปกลับไป
You have been defeated.
เอา วอไฮตอดไว้ตอดระยะไว้ ตอดระยะให้หน่อยไม่ไหวแล้ว
An ally has been defeated.
สิบห้าสิบห้ายังพอได้ลุ้นอยู่นะ ไงซะ เลนขวาเราก็ยันอยู่ ตัวอะไรอะมอทอสใช่ไหม
An ally has been
ก็
อิกราซิล
defeated.
พูดถึงไม่ได้เลย
โปรดให้พลังแก่พวกเรา
สู่ขิดทันที
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
โอ้ย มึงโดนลุมอย่างนั้นมันจะเป็นเหลืออะไรใช่ไหมล่ะ <laughs> แม่งมาหมดทีม
ความรักจะเยียวยาทุกสิ่ง
Slayer has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดันไว้ดันไว้ยื้อไว้แต่การทางอื่น รอโอกาสหาจังหวะ เข้าไปล่อแม่ง
ไปเลย มารวมตัวที่ข้า
เฮ้
รอด้วย
ย
ไปคนเดียวเดี๋ยวจะบาดเจ็บเอานะ ฮิวให้แบบสวยๆ
An enemy has been defeated.
ไปเลย
เอาจัวจัว
Enemy ultimate.
จัวเข้าไป รอให้จัว
Shut down.
จัวอย่างเดียว
An ally has been defeated.
สุด ยอด เป็นไงจัวได้สิบหรือว่าได้สองได้หนึ่งได้เอ็ดยังไง
Double kill.
เฮ้ย เอาดี สุดยอดสุดยอด
แทนแท้ ความรักจะเยียวยาทุกสิ่ง
โยกไปโยกไป โยกตามมันไม่ไหวมันไวเหลือเกิน ตอบด้วยสุดยอดถูกต้อง ไปไป ไป
An enemy has been defeated.
ถึง เวลาตาย ห้าวก็ถึงเวลาตาย
รอด้วยไปคนเดียวเดี๋ยวจะบาดเจ็บเอานะ
จริงมันหนีกลับไปก็ได้ รวมตัวมากับเพื่อน ไงเราต้องเอาใช่ไหมไปเอาก็เอา ระวังวูคองมาแล้ววูคอง
Team has destroyed a tower.
อีอ่ะด่วนเลย <laughs>
ฮิวให้แบบสวย
เฮ้ยวูคองกู ง่ายไหมเนี่ย
Enemy ultimate.
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
เปิดทุกอย่างให้มันเปิดทุกอย่างแล้วเปิดทุกอย่างเปิดเข้าไป อีก
You have been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
อ่า ก็ยังไม่ไหวอยู่ดี
Shut down. An enemy has been defeated.
ใจเย็นนายย่าเราเห็นแล้วนายโดนหุบเข้าไปเลย มุดลงไปจริง หลังจากนั้นมันก็ยืนรอนายโผล่ขึ้นมา แล้วก็ใส่ทุกอย่างเท่าที่มีให้กับนาย <laughs> นายก็ สู้คิด
จดจำเทลอนาสไว้ให้ดี
กูเห็นเรียบร้อยแล้วกูเห็นทุกอย่างกูก็ยืนอยู่ข้างๆมึงแหละไม่ได้อยู่ไกลเลย
หยุดตรงนั้นเลย
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างยังไง
ความรักจะเยียวยาทุกสิ่ง
วอลไฮไปช่วยทันไหม ช่วยข้างล่างทันไหม
An ally has been defeated.
เอาข้างบนตาย
ขอโทษด้วย
เก็บเลยเก็บบัฟแดงมาก่อนที่มันจะมาเอา เก็บไว้หมด ปูของเราสู่ขิดไปแล้ว
รอด้วย ไปคนเดียวเดี๋ยวจะบาดเจ็บเอานะ
อ่าอ่าอ่า ปล่อยสตันให้มันงงๆ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบนเพื่อน
An enemy has been defeated.
เฮ้ยไปลองไว้ลองไว้เดี๋ยวมันมาซ้ำ โอเคโอเคโปงโปงโปง ยิงรูหน่อยเพื่อน
ชีวิตเป็นสิ่งวิเศษ
thank you
แต่การได้รักษาชีวิตนั้น
หูกระตา
พิเศษยิ่งกว่า
อีกเก้าวิแปดเจ็ดหกห้านี่อะไรเกิดเนี่ย เอามันเลยว่าย้อนเข้าไปหวดมันเลยตัวตัวเอาเลยเออนั่นแหละเอาให้ร้องเอาให้ร้องยืนดูเฉยเนี่ยน่ายืนดูเฉยเนี่ย
An enemy has been defeated.
เอ๊ะมันสวดว่ายังไงนะ
มันห้าวเดินมาตัวเดียวแทงเดินมาตัวเดียวมันห้าว
รอด้วยไปคนเดียวเดี๋ยวจะบาดเจ็บเอานะ
ผูคองจะเข้าขวา
อยู่เฉยๆมารวมตัวที่ข้า
เฮ้ย
An ally has been defeated.
ฮิวนาตา ยาให้อยู่
ไปเลย
เอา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 นะ
Your team has destroyed a tower.
เอาเอาเอา ไปแอบไปแอบไปแอบยิงธนูกันดีกว่านี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซ้ายมันทำอะไรวะน่ะ
วาเนรา
มาทอสกลับไปซ้ายหน่อยดิ
ซาลินตูรา
นา
เอ๊ะมันสวดว่ายังไงนะ
ไปไปไปถอยก่อนดีกว่า
ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมในของเราถูกโจมตี
รอด้วย
Your tower has been destroyed.
เฮ้ย นันตยานันตยา มาแล้ว มาแล้วไม่ทัน
Enemy bloodbath.
มาโทษวิ่งมาแล้วไม่ทัน
สัญญาณเน็ตปกติ
วาเนรา
เฮ้ยเฮ้ย
ซาลินตูรา
เฮ้ยอะไรวะ
เอ๊ะมันสวดว่ายังไงนะ
ช่วยด้วย
เอาไหมเอาเลย ดีไหม นี่แน่นี่แน่มันก็อยู่มันก็อยู่ ถอยว่า ตึงๆไว้อีกสิบเจ็ดวิ ตึงตึงๆไว้
รอด้วยไปคนเดียวเดี๋ยวจะบาดเจ็บเอานะ
เฮ้ย ว่าไงใจเย็น
รวมกัน
An enemy has been defeated.
รับ damage ให้แล้วทุกอย่างที่มี ฉันรับให้แล้ว
ไปเลย
Nice assisting.
วาเนราเออซาลินตูราเอ๊ะมันสวดว่ายังไง
Nice assist.
Ultimate.
เยี่ยม มันได้ไปเลนหนึ่งว่ะ Dark Slayer ต้องได้แล้วนะใช่ไหม
ชีวิตเป็นสิ่งพิเศษแต่การได้รักษาชีวิตนั้นพิเศษยิ่งกว่า
ต้องเข้าแล้ว รอหายเข้าเลยเข้าเลย
Onslaught.
เข้าเลยเข้า Dark Slayer เลย
ไม่ต้องห่วงข้ามา
เอาเลยเพื่อนเอา
ไปเลย วาเนราเออซาลินตู รา
Your tower has been destroyed.
เอ๊ะมันสวดว่ายังไงนะ
โอ้ย
Infinite Slayer has been defeated.
ไหวเปล่า
เคลียร์ creep เลน Dark ที
ไปล้างก่อนไปล้างก่อน เดี๋ยวคลิปด่วน
Your team has destroyed a tower. Shut down.
วูคองนายไม่เอา buff เหรอ buff แดง buff ฟ้าเนี่ยมันช่วยให้ skill เร็วขึ้นเยอะขึ้นอะไรแบบนี้มันช่วยได้เยอะนะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี ขอโทษด้วย
ชีวิตเป็นสิ่งพิเศษ แต่การได้รักษาชีวิตนั้น
ไม่เห็นมันจะเก็บ buff สักทีเลยเนี่ย
An enemy has been defeated.
เคลียร์ creep เลน Dark ที
นาตาย่าฉันมาแล้ววูบอไฮเออเก็บให้มันหน่อยดิ
เธอมักจะปัดเป่าความชั่วร้ายให้เราเสมอ
มันไม่เอาคีมก็เอาไปเลย เล่นบนเล่นบน เล่นบน
ไม่ต้องห่วงข้ามาแล้ว
Shut down.
เฮ้ยวูของกู
An enemy has been defeated.
วาเนราเออซานินตุรา เอ๊ะมันสวดว่ายังไงนะ
ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับฮิวแรงอยู่โธ่กลับไปไหนแล้วอยู่ด้วยกันก่อน
An enemy has been defeated.
เอา ทำไมล้มวะอยู่ดีล้มเฉยเห็นหน้านาตาย่าล้มเฉย
Has destroyed a tower.
มึงต้องพัฒนาหน้าตาแล้วแหละกูว่า มันเห็นหน้ามึงปุ๊บมันล้มเลยทันทีอ่ะ
Has destroyed a tower.
แต่ว่ารอแป๊บนึงสี่วิสี่วิสี่วิ
Ultimate.
อ่ะฝากติดตามใน YouTube กันด้วยนะครับผม เออนาราคิครับผมชื่อนาราคินะครับ